สงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ นะครับคณะสงฆ์ทุกรูป ภิกษุณีทุกรูปที่เคารพอย่างสูง นะครับเรียนท่านสจชยนต์ผือโยนะครับท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวเรือ ท่านกำนันตำบลหัวเรือ นะครับผู้นำ ทุกท่าน นะครับแล้วก็พุทธศาสนิกชน นะครับที่มาร่วม กิจกรรม ธรรมะสัญจร ในวันนี้ที่เคารพทุกท่าน นะครับก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับผมนายโชคชัยนันตลาด นายอำเภอวาปีปทุม นะครับ แต่ก่อนก็เคยมาเป็นปลัดอาวุโสที่นี่นะครับที่อำเภอวาปีปทุมในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับช่วงระยะเวลาประมาณ ห้า ปี นะครับจากนั้นก็ ไปดำรงตำแหน่ง เป็นนายอำเภอที่อำเภอยางศรีสุราษฎร์นะครับก็เกือบปี ไปอยู่ที่อำเภอกุดลังนะครับสองปีเศษๆ แล้วก็มาที่วาปีปทุมของเรา นะครับ ซึ่งประวัติ ย่อๆนะครับก็อยากจะนำเรียน นะครับผมเป็นลูกศิษย์ของ หลวงปู่มหาไหล นะครับที่วัดป่าหนองคู เพราะว่าเคยไปบวชที่นั่น นะครับสิบห้าวัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับช่วงเดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นสถานที่ที่สงบ ร่มรื่น นะครับน่าปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่งนะครับไปอยู่สิบห้าวันก็ หลงไหลในรสชาติของธรรมะ นะครับก็มีความสงบ เยือกเย็นขึ้นพอสมควร ในการปฏิบัติธรรมในช่วง ระยะเวลาสั้นๆนะครับแค่สิบห้าวัน นะครับถ้าไม่ติดว่าจะมาเป็นนายอำเภอผมคงจะบวชต่อแล้ว นะครับพอดีก็ห่วงทางบ้านเมือง นะครับซึ่งเป็นภารกิจที่เราจะต้อง มาดำเนินการ นะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดี นะครับที่จะได้มีส่วนร่วมในการเผยแพร่ศาสนา ในส่วนที่เป็น ฆราวาสนะครับก็ต้อง ควบคู่ไปกับทางคณะสงฆ์นะครับซึ่งเป็นหลักในการที่จะจรรโลงแล้วก็เผยแพร่ศาสนา เราซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชน นะครับก็ต้อง ศึกษานะครับในข้อปฏิบัติในหลักธรรมคำสอน นะครับให้มีความ กระจ่าง นะครับมีความเข้าใจที่แท้จริง ในหลักธรรมคำสอน นะครับ ประวัติเพิ่มเติมจากหมดครับ ผมเป็นคนอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ มาแต่งงานที่อำเภอยางศรีสุราษฎร์นะครับ บ่อยู่บ่บ่ไก่บ่ไก่ครับ อยู่บ้านโนนจานนะครับวันนี้ทางญาติธรรม สวนป่า ธรรมวัชราจารย์นะครับก็มาเยอะ รวมถึงแม่ยายด้วยก็มาวันนี้นะครับ หลังจากที่พ่อตาเสียไปเมื่อสองปีสองปีเศษปีเศษๆนะครับท่านก็ มาสนใจในเรื่องธรรมะนะครับเข้าวัดฟังธรรมตลอด นะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้ มาร่วมนะครับฟังธรรมด้วยกัน นะครับเป็นลูกเขยบ้านโนนจานนะครับตำบลดงเมือง นะครับไปสร้างบ้านอยู่ที่ อำเภอนาเชือกนะครับอยู่ใกล้ๆกับ หลวงปู่มหาไหลนะครับผมอยู่บ้านป่าแดงหลวงปู่อยู่บ้านหนองคู นะครับแต่มาทำงานที่อำเภอวาปีปทุม อันนี้คือประวัติโดยย่อนะครับก็อยากจะ นำเรียนให้ท่านได้รับทราบ สำหรับในเรื่องการ เผยแพร่ศาสนานะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะในส่วนที่ผมเป็นนายอำเภอ นะครับมีความจำเป็นอย่างยิ่ง นะครับที่จะต้อง เป็นหลักนะครับให้กับพุทธศาสนิกชน ได้ ให้ความสนใจ นะครับในเรื่องของหลักธรรมคำสอน ซึ่งในปัจจุบัน นะครับผมก็ได้มีโครงการที่ดำเนินการในพื้นที่ คือโครงการ สร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทาง ทางพระพุทธศาสนานะครับ หมู่บ้านรักษาศีลห้าขับเคลื่อนสู่หมู่บ้าน ศีลธรรม โลกสอบ นะครับซึ่งโครงการนี้ นะครับก็ต่อยอดมาจากถ้าจำไม่ผิดก็ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับซึ่งช่วงนั้นก็จะมีการ ปลูกฝังแล้วก็เชิญชวนพุทธศาสนิกชน นะครับให้นำหลักศีลห้านะครับมาเป็นข้อปฏิบัติในการดำเนินชีวิต ประจำวันนะครับของพุทธศาสนิกชน นะครับหลังจากที่ ทุกหมู่บ้านนะครับได้น้อมนำ หลักธรรมคำสอนต่างๆโดยเฉพาะศีลห้ามาปฏิบัติแล้ว นะครับก็จะขับเคลื่อนนะครับไปสู่หมู่บ้าน ศีลธรรม นะครับทุกท่านก็คงเข้าใจกันว่าศีลธรรมเป็นอย่างดีแล้ว นะครับว่าเราจะต้องประพฤติปฏิบัติอย่างไร ซึ่งโครงการนี้ นะครับผมก็จะ กำหนดแผนนะครับไปทุกตำบลในพื้นที่ของอำเภอวาปีปทุม นะครับโดยเฉพาะในห้วง เข้าพรรษา นะครับเดือนละ สองครั้ง นะครับซึ่งในเดือนสิงหาคมนี้นะครับกำหนด ไปสี่วัดสี่ครั้งด้วยกันนะครับทุกสัปดาห์ โดยวัตถุประสงค์หลักของโครงการนี้นะครับที่ผมได้ดำเนินการ นะครับหนึ่ง นะครับคือการเชิญชวนพี่น้องประชาชน นะครับไม่เฉพาะ พี่น้องที่อยู่ตามหมู่บ้าน สำคัญก็คือ พวกเด็กๆนักเรียนนะครับในสถานศึกษา นะครับเมื่อสักครู่หลายท่านก็ได้นำเรียนว่า ผู้ที่ เข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมส่วนใหญ่ ส่วนมากดูหน้าค่าตาแล้วก็ดูอายุแล้ว น่าจะสี่สิบขึ้น ทั้งหมด นะครับ ถ้าต่ำกว่าสี่สิบก็จะมีอยู่ประมาณสองหรือสามคนนะครับที่นั่งอยู่ที่นี่ การที่เราจะ เผยแพร่ศาสนาได้อย่างแท้จริง นะครับเราต้องปลูกฝังตั้งแต่ เด็กๆนะครับให้ มีความรู้ความเข้าใจ นะครับเพราะว่าปัจจุบันนะครับอย่างที่น้องนำเรียนว่า เรามีเทคโนโลยีค่อนข้างเยอะมีโทรศัพท์มือถือโน่นนั่นนี่ แต่สิ่งที่ได้รับจากเทคโนโลยีพวกนี้ถ้าเราเสพ เสพสื่อแบบไม่ถูกต้องนะครับโดยเฉพาะเราไปดูข้อความสั้นๆคลิปสั้นๆนะครับ TikTok บ้างเรียวบ้างนะครับเราจะไม่เข้าใจในเนื้อหาสาระอย่างแท้จริง นะครับดูไปนานๆนะครับทำให้เรา มีสมาธิสั้น นะครับไม่สามารถที่จะไปคิด ในเรื่องที่เป็นองค์รวมนะครับให้ครอบคลุมได้ นะครับ ถามว่าเทคโนโลยีดีหรือไม่ดี นะครับแต่เราต้องรู้จักเสพ รู้จักเสพสิ่งดีๆนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีมีทั้งบวกทั้งลบทั้งผิดทั้งถูก นะครับเราต้องเลือกใช้ ดังนั้นในโครงการที่ผมได้ดำเนินการ นะครับก็ได้ประสานกับผู้อำนวยการโรงเรียนในพื้นที่ใกล้เคียงวัด นะครับก็จะมาร่วมในโครงการนี้ สิ่งสำคัญก็คือนะครับเราก็จะนิมนต์พระสงฆ์ นะครับผู้ท่านที่แตกฉานในเรื่องของธรรมะ นะครับก็จะไปแสดงธรรมด้วยนะครับเพื่อให้พุทธศาสนิกชนนะครับได้มีสติ ในการยั้งคิด ได้รู้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะครับที่จะนำไปใช้ใน การใช้ชีวิตประจำวันนะครับรวมถึงการไป พูดคุยนะครับกับลูกหลานให้รู้กับให้รู้เรื่องหลักธรรมด้วย นะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญใน ในโครงการที่ผมดำเนินการ นอกเหนือจากนั้นนะครับที่เราจะมาร่วม ฟังธรรมจากพระสงฆ์ด้วยกันแล้ว ก็จะมีการจัดทำโครงการถนนสายวัฒนธรรม นะครับตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง รวมถึงปัจจัย นะครับซึ่งไปแต่ละวัดแต่ละครั้ง นะครับก็มีพุทธศาสนิกชน นะครับมาร่วมทำบุญตักบาตรกันค่อนข้างเยอะ นะครับเมื่อเราได้ปัจจัยข้าวสารอาหารแห้งแล้วนะครับก็จะรวบรวม แล้วจัดทำเป็นถุงยังชีพ เพื่อไปแจกจ่ายนะครับให้กับพี่น้อง ประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะผู้ยากไร้ผู้เดือดร้อน ผู้ป่วยติดเตียง นะครับได้มีอาหารมีถุงยังชีพเพื่อ หล่อเลี้ยงชีวิตไว้ นะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ กำลังใจที่ดีนะครับเมื่อเราได้มีถุงยังชีพไปเยี่ยมยามถามข่าว นะครับผู้ตกทุกข์ได้ยากในพื้นที่เขาก็มีกำลังใจ นะครับมีรอยยิ้ม มีความรู้สึกว่าการมีชีวิตอยู่นะครับเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็จะ ต่อสู้ยืนหยัดนะครับเพื่อให้มีอายุยืนยาว นะครับอันนี้คือโครงการ ก็เปรียบเทียบกับพุทธศาสนาเช่นเดียวกัน นะครับเมื่อเรามา รับฟังหลักธรรมคำสอนต่างๆก็จะจรรโลงใจนะครับทำให้มีความรู้สึกเบิกบานใจอิ่มเอมใจ มีความรู้สึกกับการที่เราได้รับ ฟังธรรมะเป็นข้อคิดดีๆนะครับเมื่อเรารู้สึกดี นะครับมีจิตใจที่ดี นะครับก็จะทำให้สุขภาพร่างกาย นะครับดูดีเบิกบานขึ้นได้ นะครับ อันนี้แหละครับสิ่งที่อยากจะนำเรียนว่า ถ้าใจดี กายก็แข็งแรง นะครับอย่างเช่นบางคนจิตใจไม่พร้อม นะครับ พ่อไปหาหมอ หมอทวงว่าจะเป็นมะเร็งเด้อ อีกเดือนเดียวเจ้าคือสิบ่รอดดอก ซ้ำซ้ำยมบาลมาบอก พอเดือนเดียวตายอีหลี เพราะอะไรครับเพราะว่า จิตใจเริ่มหวั่นไหวเริ่มท้อถอยเริ่มมีความเศร้าหมองนะครับคิดว่าไปไม่รอดแน่ แต่ถ้าจิตใจยังหนักแน่นเบิกบาน มุ่งมั่นนะครับที่จะดูแลรักษาตัวเอง เราก็จะ ไม่ไปเป็นไปตามที่หมอสั่งว่าหนึ่งเดือนอาจจะอยู่ได้เป็นปี นะครับอันนี้ผมเคยเจอนะครับไปที่ปทุมธานี นะครับหลวงพ่อท่านป่วยเป็นมะเร็ง นะครับแต่ผิวพรรณท่านผ่องใสมากนะครับโดยปกติแล้วคนเป็นมะเร็งจะผิวดำคล้ำ นะครับ ไม่สดใส แต่ด้วยจิตใจที่ เบิกบานจิตใจที่ดีนะครับมีธรรมะในใจ ทำให้ผิวพรรณผ่องผ่องใส ซึ่งทราบว่าปัจจุบันท่านก็ยังมีชีวิตอยู่ นะครับอันนั้นก็คือการใช้ จิตใจที่ดีนะครับในการรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองก็ฝากทุกท่านนะครับที่มาร่วม รับฟังธรรมในวันนี้นะครับเมื่อรับฟังธรรมะแล้วจง เอาธรรมะไปเป็นหลักในการจรรโลงจิตใจของตัวเองนะครับให้มีความผ่องใสคิดดี พูดดีทำดีทุกท่านครับขอบคุณครับ